ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับมัสวีค่ะ วันนี้วีก็จะมาพูดถึงเรื่องที่แบบว่าเป็น topic ที่ ค่อนข้างจะสำคัญสำหรับเหตุการณ์ของโลกณปัจจุบันพอสมควร นั่นก็คือ topic ของวีวันนี้ก็คือแอร์โฮสเตสกับกัปตันเนี่ย เสี่ยงหรือเปล่าที่จะเป็น COVID-19 นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังกันนะคะทุกคน โอเค ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอเล่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้ก่อนละกัน เอาง่ายๆเลยเนี่ย ก็คือเกิดจากการที่วีเนี่ยได้ไปคุยกับเพื่อนสาวคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังบินอยู่ค่ะ และก็เพื่อนก็เล่าให้ฟังมาว่า คือเฮ้ยมึงวันเนี้ยกูแบบมี flight ที่แบบไม่ดีมากเลยอะแล้วก็แบบเป็นเรื่องที่แบบว่าเครียดมากๆเลย เพราะว่ากูเจอผู้โดยสารด่าชี้หน้าด่ากูว่าติดโควิดหรือเปล่า มาบินทำไม วีก็เข้าใจความรู้สึกนั้นนะคะ เพราะว่าเราก็เคยอยู่ในจุดๆนั้นมาก่อน แต่สิ่งที่วีไม่เข้าใจคือผู้โดยสาร ไปด่าเขาทำไม คือจริงๆแล้วว่าอาจจะขอพูดตรงนี้เลยนะคะว่า โลกว่าอาชีพแอร์โฮสเตสหรืออาชีพกัปตันอะถามว่าเสี่ยงไหมในการที่จะติด COVID-19 ตอบเลยว่าเสี่ยงมากๆ แต่ว่าเขาเลือกไม่ได้ไง คือมันคืองานมันก็ต้องทำพอนึกออกปะคือมันไม่ใช่สิ่งที่เขาบอกว่าเฮ้ยวันนี้เราจะต้องบินไปประเทศอเมริกานะ วันนี้เราจะต้องบินไปอิตาลีนะ หรือวันนี้เราจะต้องบินไปจีนนะ กูไม่ไป มึงมันทำไม่ได้ไง แต่คือมันคืองานเขาก็เลยต้องทำนะคะ ตรงเนี้ยก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้วีรู้สึกว่า ปี๊ดขึ้นมานิดนึงนะคะ ทุกคนลองจินตนาการภาพตามวีดูนะ คือหลังจากเครื่องบินปิดถามว่าทำไมมันถึงเสี่ยงถูกปะหลังจากประตูเครื่องบินปิดเนี่ย โอเค เครื่องบินจะ take off ฟิว อากาศข้างบนเครื่องบินนะคะ มันใช้อากาศเดียวกันหมด เวียนไปอยู่นั่นแหละ ออกซิเจนนั่นแหละค่ะ อากาศมันเวียน แล้ว ก็เป็นอากาศที่หายใจเดียวกันถูกปะแล้วมันเป็นระบบปิด คือหลังจากเครื่องบินปิดอยู่ก็ไปไหนไม่ได้ และมันไม่ได้รับลมข้างนอก ไม่ได้รับแอร์ข้างนอกเข้ามานู่นนี่นั่น ซึ่งมันไม่เหมือนกับการที่เราแบบว่าอยู่ในสวนสาธารณะ หรือว่าไม่เหมือนกับการที่เราอยู่ในพื้นที่เปิดถูกไหมมันก็จะถ้าเป็นแบบนั้นมันก็ยังจะพอที่แบบมีอากาศให้เราได้หายใจได้แบบอากาศใหม่ และบวกกับว่า space มัน limited space บนเครื่องบินอะซึ่งมันอาจจะเป็นเครื่องเล็กเครื่องใหญ่ก็แล้วแต่ flight แล้วแต่ destination นะคะ แล้วเขาก็เลือกไม่ได้ ถามว่าทำไมมันถึงเสี่ยงก็เพราะแบบนี้ไง และการที่เวลาเราเสิร์ฟอาหาร เราเสิร์ฟให้ผู้โดยสาร เราใกล้ชิดกับผู้โดยสารมาก แอร์หนึ่งคนเดียวกับผู้โดยสารประมาณ 60 ชีวิต ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เลยเสี่ยงนะคะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าโอเค ผู้โดยสารที่เราดีลด้วยเนี่ยเขาเอาโรคขึ้นมาหรือเปล่า เขาเป็นโควิดหรือเปล่า เขาแบบว่ามีไวรัสอยู่ตัวเขาหรือเปล่า เราไม่สามารถรู้ได้เลย เหมือนกับเราอยู่บนพื้นดินเราก็ไม่รู้เลยว่าคนที่เราเจอจริงๆแล้วเนี่ยเขามีไวรัสหรือเปล่า ก็จริง แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้จริงๆอ่ะก็คือป้องกันตัวเองนึกออกปะแล้วแบบแล้ววีก็รู้สึกไม่ดีเลยจากเรื่องที่เพื่อนเนี่ยมาเล่าให้วีฟังว่าเฮ้ยแบบ ทำไมเขาต้องหาว่ากูแบบเป็นไวรัสด้วยวะแล้วในขณะที่กูพาเขากลับบ้านเอาจริงๆนะทุกคนมันไม่มีใครอยากเป็นหรอกไม่มีใครแบบว่าอยากทำให้เหตุการณ์นี้ไม่มีใครอยากเผชิญกับเหตุการณ์นี้หรือไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะแต่ว่ามันเลือกไม่ได้ซึ่งตอนนี้กาตาร์เนี่ยเอาจริงก็มีให้พนักงาน take unpaid leave ก็คือว่าทำคือคงสถานะพนักงานแต่ว่ากลับบ้านได้แต่ว่าบริษัทก็ไม่จ่ายเงินเดือนนะอันเนี้ยสำหรับคนที่กลัวเขาก็ take unpaid leave กันเยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะแต่มองในอีกมุมหนึ่งทุกคนสำหรับคนที่เขาไม่มีทางเลือกสำหรับคนที่เขามีภาระทางบ้านสำหรับคนที่เขาแบบ โอเคต้อง ส่งเสีย ใครก็ไม่รู้ที่บ้าน back home หรือเขา need money เขาก็ต้องทำงานต่อเพราะไม่งั้นก็ไม่ทำงานก็ไม่มีเงินเดือนถูกปะเขาก็เลยต้องทำงานต่อไปแล้วเขาก็เลือกไม่ได้ว่าเขาจะไม่ไปประเทศนี้ซึ่งในเมื่อถ้าบริษัทให้บินไปเราก็ต้องบินไปแต่สิ่งที่มันทำได้จริงๆอะคือ พยายามดูแลตัวเองแล้วก็ป้องกันตัวเองถูกไหมคะวีก็เลยรู้สึกว่าโอเค คือทุกคนในที่นี้ต้องดูแลตัวเองมากๆเพราะว่ามันนอกจากเสี่ยงแล้วจริงๆคือนอกจากอาชีพแอร์กับกัปตันที่ว่าเสี่ยงแล้วจริงๆอ่ะก็ไม่ต่างกับอาชีพหมอหรือพยาบาลที่ต้องดูแลรักษาคนไข้ถูกปะซึ่งเป็นหมอมันก็บอกไม่ได้ว่าก็ไม่อยากเป็นแล้วเพราะว่าโควิดมันก็พูดไม่ได้ป้ามึงเพราะว่ามันคืองานมันมีงานให้เราทำมันก็ดีขนาดไหนแล้วถูกปะและเนี่ยมันก็เลยทำให้วีเนี่ยเกิดการที่ว่าโอเควีจะเอา topic เนี่ยมาพูดให้เพื่อนๆใน YouTube ฟังดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่แอร์กับกัปตันเนี่ยทำไมเขาถึงแบบว่าเสี่ยงกับการเป็นโรคเอาตรงนะทุกคนทุกบริษัทอะมีมาตรการรักษาความปลอดภัยของพนักงานของแต่ละบริษัทในตัวเองอยู่แล้วเขาต้องเช็คอยู่แล้วว่าลูกเรือเนี่ยมีไข้หรือเปล่าก่อนที่จะไปทำ flight ลูกเรือมีประวัติเดินทางมาจากประเทศนี้กี่วันกี่วันไปเจออะไรมาบ้างอะไรยังไงเขาต้องเช็คอยู่แล้วค่ะตรงเนี้ยซึ่งไม่ต้องห่วงเลยว่า เขาจะเอาลูกเรือที่มีโควิดไปบินหรือเปล่าซึ่งตรงเนี้ยถ้าโอเคถ้าเขาทำแบบนั้นบริษัทก็คงโดนด่าแบบเสียหายย่อยยับเหมือนกันนะคะแต่จริงๆนะเพื่อนๆทุกคนที่วีคุยมาก็ดูแลตัวเองกันแบบ ไม่เป็นยาเป็นยังเลยจ้ะอยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังบินอยู่นะดูแลตัวเองดีๆนะคะเพื่อนไม่ว่าเพื่อน จะบินไปหรือว่าจะอยู่ส่วนไหนของโลกก็อยากจะให้สู้ๆเราจะผ่านจุดๆนี้ไปด้วยกันนะคะแล้วจุดที่ผ่านไปนะคะฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่อยากเป็นแอร์แล้วก็กำลังสู้ต่อมองวิกฤตเนี้ยให้เป็นโอกาสในการที่แบบพัฒนาตัวเองโอกาสในการที่แบบฝึกภาษาอังกฤษเพื่อที่ว่าเขามาเปิดรับอีกครั้งเนี่ยเราจะได้พร้อมแล้วก็ลุยสนามเลยจ้าทุกคนก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วเพื่อนสาวหลายๆคนนะคะช่วงนี้ก็งดกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะกิจกรรมงดยงงดเยงดการถูกเนื้อต้องตัวกันนะคะทุกคนเพื่อที่ว่าจะได้ป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันคนอื่นนะคะอันนี้ก็ด้วยรักจากวีนะคะส่งกำลังใจไปให้ทุกคน love you นะคะขอให้ทุกคน safe แล้วก็รอดพ้นปลอดภัยจาก ภัยวิกฤตในครั้งนี้นะคะแล้วก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องวีด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนวันนี้ขอตัวไปแล้วจ้าบ๊ายบาย